วิวัฒนาการมนุษย์สกุลโฮโม อินโฟกราฟิกด้านล่างนี้แสดงถึงวิวัฒนาการของมนุษย์ในสกุลโฮโม ซึ่งเป็นสกุลของมนุษย์ในสายพันธุ์ปัจจุบัน โดยสกุลโฮโมจะประกอบไปด้วยสปีชีส์ที่สำคัญหลากหลายสปีชีส์โดยสปีชีส์ที่สำคัญที่สุดก็คือโฮโมเซเปียนอันเป็นสปีชีส์ของมนุษย์ที่ครอบครองโลกอยู่ในขณะนี้ ซึ่งถือกำเนิดขึ้นในราวสามแสนปีก่อน มนุษย์สกุลโฮโมได้รับการวิวัฒนาการจากมนุษย์ในสกุลออสตราโลพิเทคัส ซึ่งถือกำเนิดขึ้นในราว ห้า ล้านปีก่อน โดยมนุษย์ในสกุลออสตราโลพิเทคัสที่มีความใกล้ชิดกับสกุลโฮโมมากที่สุดก็คือ ออสตราโลพิเทคัสแอฟริกานัส มนุษย์สกุลโฮโมในกลุ่มแรกๆ คือโฮโมแฮบิลิส ซึ่งวิวัฒนาการต่อมาเป็น